สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์เล็กๆที่จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นบอร์ดบลูทูธนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดเปลือยนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีวิทยุหรือว่าเครื่องเสียงเก่าๆที่ยังมีมีบลูทูธในตัวเนี่ย ก็สามารถเอาบอร์ดตัวนี้ไปเสียบแล้วก็ฟังเพลงผ่านทางบลูทูธได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากมีคลิปใหม่ๆในช่องก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมได้นะครับสำหรับตัวบอร์ดตัวนี้ก็จะมีพอร์ตอยู่ สอง พอร์ตนะครับ พอร์ตแรกก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยงตัวบอร์ดนะครับ ก็มีขนาด ห้าโวลต์นะครับ ก็จะใช้กับตัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ พอร์ตที่สองก็จะเป็นพอร์ต output ที่เป็นขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ ก็เป็นขนาดทั่วๆไปที่ใช้กับหูฟังนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆที่บอร์ดตัวนี้ใส่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้ play stop นะครับ แล้วก็เอาไว้เลื่อนเพลงถัดไปหรือว่าย้อนกลับได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ทั้งในแอปโทรศัพท์หรือว่าเป็นแอป Youtube เองก็ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับความพิเศษของบอร์ดตัวนี้คือสามารถเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงได้เลยนะครับ มันรองรับไฟตั้งแต่ สามจุดเจ็ด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับทำให้บอร์ดตัวนี้สามารถเอาไปใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายมากกว่านะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า zz-wrbt นะครับ วิธีใช้งานบอร์ดก็ง่ายๆนะครับ เราแค่ป้อนไฟบวกลบไปที่บอร์ดได้เลยนะครับ ที่มีแรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวบอร์ดก็จะมีสัญลักษณ์เป็นบวกลบอยู่แล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะป้อนไฟผ่านทางพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขนาด ห้า โวลต์นะครับ พอเราป้อนไฟไปที่ตัวบอร์ดเลยนะครับ ตัวบอร์ดก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ จะมีไฟสถานะ แอล อี ดี ติดขึ้นมานะครับ เปิดครั้งแรกก็ไฟ แอล อี ดี ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าตัวบอร์ดยังไม่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์หรือว่ากับมือถือของเรานะครับ เราแค่เอามือถือของเราเนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดได้เลยนะครับ โดยผ่านระบบบลูทูธ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ ก็ไปที่โทรศัพท์ของเราไปที่เมนูบลูทูธแล้วก็ไปค้นหาอุปกรณ์ใหม่ได้เลยนะครับบอร์ดตัวนี้ก็จะชื่อว่า เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู บี ที นะครับ ก็สามารถจับคู่ได้เลยนะครับ พอเราเชื่อมต่อตัวมือถือกับบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ไฟสถานะ แอล อี ดี ที่บอร์ดก็จะติดค้างแบบนี้เป็นสีฟ้านะครับ แค่นี้ตัวบอร์ดก็พร้อมที่เอาไปใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบตัวบอร์ดเนี่ยผ่านทาง แอมจิว นะครับ จริงๆ แอมจิว ก็จะมีบลูทูธภายในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะให้ แอมจิว เนี่ยเล่นผ่านทาง เอ ยู เอ็กซ์ โดยผ่านบอร์ดตัวนี้นะครับ ตอนนี้แท็บเล็ตของผมก็ยังจับคู่บลูทูธกับตัวบอร์ดอยู่นะครับ เป็นชื่อว่า เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู บี ที นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับว่าจะมีเสียงออกมาหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเปิดวิดีโอของช่องผมเองนะครับ ใครยังไม่ติดตามก็สามารถไปติดตามได้นะครับ
ทรงของแบตเตอรี่ก็จะคล้ายกับตัวทรงของแบตเตอรี่ของจีนนะครับขนาดสิบสองโวลต์นะครับ
ส่วนคุณภาพเสียงของบอร์ดตัวนี้ก็ทั่วๆไปนะครับไม่ได้พิเศษหรือว่าเพราะอะไรนะครับ
แต่ว่าใครที่จะเอาแบตเตอรี่จีนมาใช้กับเครื่องมือกีตาร์ใช้ไม่ได้นะครับ
ก็แค่ฟังได้นะครับ
เพราะว่า
ฟังเพลงแก้เบื่อ
ตำแหน่งของขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยจะอยู่คนละตำแหน่งเลยนะครับ
ทั่วๆไปนี่แหละครับ ที่พิเศษ
แล้วก็วิธีการแพ็คของแบ
กว่าบอร์ดอื่นก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นปุ่ม
ตเตอรี่ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
หยุดหรือว่าเล่นวิดีโอได้ แล้วก็สามารถ
ก่อนที่เราจะไปทำการแพ็คแบตเตอรี่กันนะครับ
กดวิดีโอถัดไป ย้อนกลับวิดีโอได้แค่นั้นเองนะครับ
ผมก็ฝาก
และก็อีกอย่างหนึ่งที่บอร์ดก็คือจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับตั้งแต่
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ
สามจุดเจ็ด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นั่นเองนะครับ
วิดีโอเนี่ยกดไลค์
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะเอาบอร์ดตัวเนี้ยไป diy กับตัวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ที่ยังไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยสามารถเล่นเพลงผ่านทางบลูทูธได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับการรีวิวบอร์ดบลูทูธตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าข้อติชมก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ